ชึบ อ่า quest นี้ก็เสร็จไปนะครับ ส่วนที่มาซื้อต้องซื้ออันนี้ครับผม นี่นะครับ Galaxy Soul เนาะ สี่สิบ G Gem จัดไป เหลือสอง <laughs> โอ้ย ใช้เยอะเกิน อืม ไปอัปเกรดดาบกันต่อ <coughs> จุ๊บจุ๊บจุ๊บ อ่า อัปเกรดดาบกันนะครับ อันนี้คือเต็มแล้วเนาะ ที่ผมใช้อยู่ประจำนะครับ เป็นค้อนเนาะ Infinity Gauntlet นะครับ นี่อัปเดต Galaxy Sword นะครับผม อ่ะ เพิ่ม damage ก่อน ผมสาย damage อยู่แล้ว หกสิบถึงแปดสิบนะครับ เพิ่มไป หกสิบหกถึงแปดสิบแปดนะ เพิ่มอีก เจ็ดสิบสองถึงเก้าสิบหก เพิ่มอีก damage เพียวๆเลย เจ็ดสิบแปดถึงหนึ่งร้อยสี่นะครับ เพิ่มได้ไหม ไม่ได้แล้วเต็มแล้วนะครับผม โอเค แล้วก็นี่นะครับผม Galaxy Soul เนาะ จัดไป อ่า เต็มแล้วนะครับผม Infinity Blade นะครับ หนึ่งร้อยสี่ถึงหนึ่งร้อยสามสิบนะครับ Speed บวกสี่ Defense บวกสองนะครับ แล้วก็เป็น Crusader นะครับ อ่า อันนี้เป็น Earth โฟร์นะครับ Speed มากกว่านะครับ ผมไว้ข้างๆกันเลยเนาะ นะครับ Speed บวกสองเนาะ ค้อน Infinity Gavel นะครับ นี่ Infinity Infinity Blade นะครับ Speed สี่ Defense สองเนาะ อ่า โอเค อ๋อ เป็นกันเหมือนเดิมคลิกขวาเป็นกันนะครับ แต่ฟันเร็วเนาะ อันนี้ฟันช้ากว่า อ๋ออ๋ออ๋อ โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไปทดสอบกัน ไปทดสอบไปทดสอบที่เหมือง กะโหลกทะเลทรายอะไรครับ work สุดเนาะ แถวนั้นมันจะมีพวกมัมมี่ มีพวกวิญญาณ มีอะไรอยู่เนาะ จัด อืมเสาวาร์ปสำคัญตอนนี้แหละครับ ไป ว่าแล้วเราก็จัด เอสเปรสโซ่ไป หนึ่งช็อต อืมของฟรี จัดไป อืม อืม โอ้โห อยู่กันเป็นดงมา อืม อืม มาเลย มาเลย อืม มีอีกไหม มัมมงมัมมี่ อ้าว เฮ้ย ไม่เอาสิ ไม่เอาสิ มีบินล่อน บินล่อน กูไปแล้ว อืม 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 อ่า ไหน ไม่เจอมัมมี่เลยวะ อืม สลาย อืม อืม ฮ่าฮ่าฮ่า ไหนมัมมงมัมมี่ อ่า คอยจัดของอยู่เรื่อยๆอ่ะมัมมี่ อยากเจอก็ได้เจอ โอ้โห พวกวิญญาณนี่ทีเดียวเลยนะ <laughs> โคตรโหด โอ้ โอ้ โห พวกมัมมี่นี่แพ้ทางมากอะ โอ้โห โคตรแจ่ม โอ้โห แจ่มจริงว่ะ เฮ้ แมวแมวมาอีกอะ มันลงมา ก็พอตีได้อยู่นะ พวก มังกรนะ อืม อืม นี่ ฮ่าฮ่า โอ้โหระเบิดหมด เฮ้ย อืม อย่ามาห้าวกับพี่น้อง ขุดไปขุดไปขุดไป มาเลยมัมมงมัมมี่ อืมสลาย อืม อืมอะไรอะไร มามา มาเลยให้มา อ่ะหมดแล้วเหรอโหย อีกชั้นหนึ่ง จับอิน โอเคไม่เจอมัมมี่แล้วก็ประมาณนี้นะครับผม Infinity Blade เนาะ Option Crusader นะครับแจ่มจริงนะครับโอ้โหตีมัมมี่นี่สุดยอด เดี๋ยวผมจะตัดตรงนี้ไว้เป็นไฮไลท์ละกันนะให้เพื่อนๆได้มาดูย้อนหลังกันนะครับผม วันนี้ขอกลับบ้านก่อน